ค่ะขอสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ พี่เพนมาเตรียมยอดมันไปขายกันจ้า เป็นไงคะสวนน้ำหยดของพี่เพนเขียวขจีไหม สวยงามเขียวขจีหมดเลยขจีทั้งหญ้าขจีทั้งยอดมันค่ะ ก็แปลงนี้เป็นม่วง Purple Sweet Rose นะคะ พี่เพนจะมาตัดยอดไปขายที่ตลาด กรีนมอลล์และก็ตลาดเขียวสวนใหม่กัน ก็ถ้าใครจะซื้อยอดมันก็แวะไปนะคะ เสาร์นี้พี่เพนย้ายมาอยู่ที่ สวนใหม่ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลาบ่ายโมงประมาณนี้แหละค่ะ ตลาดเขียวอบจ.สุรินทร์ย้ายมาอยู่ที่สวนใหม่สวนสุขภาพสุรินทร์นะคะ ก็ถ้าใครจะแวะมายังไงก็ ลองแวะมาเดินชมดูค่ะ เพราะว่าตลาดเพิ่งอะไรนะคะเพิ่งเสาร์แรกอะค่ะ เป็นเสาร์แรกที่ เปิดทำการ แล้วก็ มันอาทิตย์นี้ก็จะมีสีส้มโอกินาวากับสีม่วง Purple Sweet Rose เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเบนนี่ฮารุกะพี่เพนยังไม่ตัด ซากุระก็ยังไม่ตัด ขาวโอเรนทัลก็ยังไม่ตัด อันโนอิโมะก็ยังไม่ตัด ค่ะ ก็ ชินสวีทก็ยังไม่ตัดนะคะ เพราะว่าพี่เพนขยายพันธุ์ก่อนเนาะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ทักทายมาได้เลย ก็จะได้จัดส่งให้ ก็มีตอนนี้ที่พี่เพนตัดที่ยังพอมีเยอะอยู่ก็คือม่วง Purple Sweet Rose นะคะ แล้วก็ตัวส้มโอกินาวาอันนี้พอส่งได้เลย ก็ ID Line พี่เพนนะ 063 007 4192 อันนี้เป็นหน้างานของพี่เพนนะ ตอนนี้กำลังตัดกัน ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าสวยๆเกี่ยวกับจีเลยค่ะ พี่เพนเอาหญ้าไม่ทัน จะตัดหญ้าไปขายแล้วค่ะ ทำได้หลายรูปแบบ <laughs> ก็จะช่วยกันตัดหญ้าขายแล้วตอนนี้ พอหญ้าก็ขึ้นสวยเหลือเกิน ยอดมันก็สวยหญ้าก็สวยนะคะ ตรงนี้ ถ้า ใครสนใจยังไงก็ โทรมาก็ได้ค่ะ เบอร์พี่เพนก็ 063 007 4192 ก็อันนี้พี่เพนจะให้ดูที่พี่เพนปลูกมันเนาะพี่เพนมาแซมข้าวโพดไว้รับประทาน ถ้าเหลือจากการรับประทานพี่เพนก็คงได้เอาไปขาย นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยค่ะข้าวโพด กับฟักทองสามารถปลูกร่วมกันได้ค่ะ เราทำผสมผสานอันนู้นนิดอันนี้หน่อย ไม่ต้องแบบตั้งใจทำเต็ม 100% เป๊ะๆหรอก ทำเกษตรต้องสบายๆค่ะ อย่าทำแล้วเครียดแล้วมันจะไม่มีความสุข พี่เพ็ญทุกวันนี้ทำด้วยหัวใจแล้วก็ทำเอาความสุขซะมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ บอกว่าจะไม่ต้องการเงินนะคะ <laughs> เงินก็ยังต้องการนะคะ <laughs> ก็ถ้าสนใจยังไงก็ทักพี่เพ็ญมาได้เนาะ ก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่ที่ตลาดเขียวสวนใหม่และตลาดกรีนมอลเหมือนเดิมจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีจ้า